สนับสนุนโดย True ดี แท็ก ห้าจี ที่สุดของเครือข่ายอัจฉริยะให้ชีวิตเป็นไปได้ไม่สิ้นสุด
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Room Service News Insight เจาะข่าวค่ำนะครับ เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ เวลาดีๆ อย่างนี้ สี่ทุ่มตรง คุณผู้ชมสามารถติดตามพวกเราสดๆ ได้ผ่านทาง True Visions Now ของแอปพลิเคชันดีๆ อย่าง True ไอ ดี ด้วยนะครับ เอาล่ะคุณผู้ชมเรามาเริ่มที่ข่าวแรกเลยนะครับ คู่รักคู่นี้ คุณแอน คุณบอย คู่รักนักร้องเสียงดีนะครับ ล่าสุดนี่เพิ่งแต่งงานกันไปนะฮะ สินสอดทองมั่นนี่สิบกว่าล้าน ล่าสุดคุณผู้ชมเป็นวันเกิดของฝ่ายชายนะฮะ ฝ่ายหญิงจัดหนักครับ จัดเงินให้ หนึ่ง ล้านบาทเซอร์ไพรส์ด้วยล่ะครับ นี่เลยนะครับเพิ่งควงแขนกันเข้าพิธีแต่งงานกันไปหมาดๆสำหรับนักร้องเสียงดีทั้งคู่เลยนะฮะแอนบอย พร้อมกับสร้างความฮือฮาด้วยสินสอดที่บอกกันไป สิบ กว่าล้านบาทนะครับ ล่าสุดควงแขนกันไปเปิดใจผ่านทางรายการดังนะครับ บอกว่าเปย์สามีหนักมากถึง เจ็ด หลักนะฮะ และ plan อนาคตว่าอยากจะมีทายาทคล้องใจ ซึ่งแอนเองก็เผยว่าเมื่อวันคล้ายวันเกิดของฝ่ายชายวันที่ ยี่สิบหก ที่ผ่านมาเนี่ยแอนก็คิดไม่ออกว่าเอ๊ะจะให้อะไรของขวัญเขาดีเนาะเขาก็เป็นคนที่มีทุกอย่างแล้วก็เลยแบบเอ้าถ้างั้นก็มอบมาลัยสักล้านหนึ่งดีไหม
เชิญค่ะประคองที่ นิ้วนางข้างซ้ายค่อยๆ ฉันตื่นเต้นอีกแล้วคุณบอลรักคุณบอลล่าแล้วเขาจะหอมกันเลยไหมคะคุณบอลล่าคะ
นะฮะเอาไว้ให้ให้เขาเนี่ยเป็นค่าใช้จ่ายในวงนะ
คุณบอล
จากนี้
ครับ ทางด้านของฝ่ายชายเองก็บอกแม่เซอร์ไพรส์จริงๆ
ก็ค่อยๆบรรจงสวมแหวนครับ ไปที่นิ้วของเจ้าสาวคนสวยของเรานะครับเพื่อ
นะฮะเจ้าตัวไม่รู้เลยล่ะครับว่าวันนั้นเนี่ย
เป็น
มันจะมีการเซอร์ไพรส์ขนาดนี้นะฮะเพราะว่าแสดงตั้งแต่เช้ากลางคืนก็
สัญลักษณ์นะครับว่า มีเจ้าของแล้วนะ
นี่จะสวมแหวนปรบมือให้กับอยากเอาเอา
ฝนตกแสดงถึงแปดโมง
โอ้โห
นะฮะตอนแรกก็คิดว่าของใคร บนเวทีพระเอกนางเอกลูกน้องก็ยืนเรียงเป็นร้อยไม่คิดว่าเป็นของตัวเองนะครับและเขาก็เรียกให้ผมเนี่ยลงไปรับก็คิดในใจจากใครเนาะเราก็มีแฟนแล้วก็ไม่น่าจะได้เยอะขนาด
ไม่ทันแล้ว เราไม่ทันกินเขาแล้ว
โอเค
นี้ ปรากฏว่าเป็นแฟนของตัวเองนี่แหละครับ จัดไปหนึ่งล้านบาท
สวยหล่อน่ารักมากค่ะ
ถามว่าหมดหรือยังตอนนี้หมดแล้วนะฮะ
ค่ะ
เพราะช่วงนี้ทำหลายอย่างครับโรงแรมแล้วก็โครงการหมู่บ้านอีกรวมถึงค่าใช้จ่ายในวงก็ขอบคุณภรรยาสุดที่รักมากเลยนะครับ
ต้องฟังในภาพหลักนะคะอ๋อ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  เจ้าของเรียบร้อยได้ตรีตาจองเป็นที่เรียบร้อยแล
ซึ่งเจ้าของของแอนอรดีในวันนี้ที่สวมแหวนไปนั่นก็คือบอยไปแล้ว
้ว เอาจุ๊บไปโอ้ยเป็นสเต็ปเลยคุณแล้วก็หอมแก้ม
โอ้สุดยอด นี่เธอ ถ้าดูเราอยู่ก็อยากได้มั่งนะล้านหนึ่งอ่ะ เนอะ เคยพูดอย่างนี้แหละเขาบอกไม่ไม่ไม่เป็นไรหรอกล้านหนึ่งเธอมีแล้วบนหัวเธออ่ะ <laughs> ตอนนี้เรามากันถึงเรื่องนี้คุณผู้ชมครับ ฌอห์ณ จินดาโชตินะครับ ล่าสุดความรักสุขสุขงอมอย่างที่เรารู้กันพร้อมที่จะแต่งงานแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูการ์ดแต่งของเขา แค่การ์ดนี้ก็บอกคอนเซปต์ที่เรียกว่าเท่เรียบง่ายแต่น่ารักจริงๆครับ มาคุณผู้ชมครับ สำเร็จเป็นรูปเป็นร่างอีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับสำหรับพระเอกหนุ่มฌอห์ณ จินดาโชตินะฮะที่ล่าสุดก็ออกมาอัปเดตการ์ดแต่งงานกับแฟนสาวน้องเพชรนะครับผ่านทาง Instagram นะครับในคลิปวิดีโออ่ะคุณผู้ชมดูไปพร้อมๆกันเลยฌอห์ณเองก็จะเผยให้เห็นการ์ดตัวจริงนะครับที่ตั้งใจทำกันแบบสุดๆเจ้าตัวได้เผยถึงที่มาที่ไปอีกบอกว่านี่แหละคือคอนเซปต์การ์ดแต่งงานของพวกเราครับเราใช้เวลาประมาณเดือนกว่าๆในการคิดในการออกแบบคอนเซปต์ทั้งหมด
และนี่คือคอนเซปต์การ์ดงานแต่งของพวกเรา
คุยกันอยู่นานสุดท้ายก็ได้ชื่อว่า
เราใช้เวลาประมาณเดือนกว่าๆในการคิดแล้วก็วางคอนเซปต์ทั้งหมด
พิพา จินดาซึ่งกันและกันแน่
คุยกันอยู่นาน สุดท้ายก็ได้ชื่อว่า
นะครับ สำหรับคำว่าซึ่งกันและกันสำหรับพวกเราแล้วเนี่ยมันคือคำที่ใส่ไปไม่ว่าจะใส่ในประโยคไหนก็ตามมันจะแปลว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวแล้วนะ
พิภจินดา ซึ่งกันและกัน ซึ่งกันและกันสำหรับพวกเราแล้วมันคือคำที่ไปใส่ในประโยคไหน มันจะประมาณว่าคุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวแล้วนะ
มันคือเจตนาดีของพวกเราสองคนที่จะมีเป้าหมายร่วมกัน
มันคือเจตนาที่ดีของพวกเราสองคนที่จะไปสู่เป้าหมายร่วมกัน
นะครับการ์ดเองเนี่ยก็จะมีกลิ่นอายนะครับของพี่พา
การ์ดเนี่ยก็จะมีกลิ่นอายตามสไตล์ของคุณพิพัชรา
จินดาเรียบง่ายเก๋ๆรวมไปถึงคอนเซปต์แล้วก็ตัวอักษรที่เรียกว่า wording เนี่ยก็ตามสไตล์แบบจินดาโชติละครับ
ที่เรียบง่ายแล้วก็เก๋ๆ รวมไปถึง งานคอนเซ็ปต์
นี่คือการ์ดแต่งงานของพวกเราสองคนนะครับนะครับเขาเขียนไว้ประมาณนี้
ของตัวอักษรแล้วก็ wording ต่างๆตามสไตล์แบบจินดาโชติ และนี่คือการ์ดงานแต่งของพวกเราทั้งสองคนครับ
จากนั้นฌอห์ณเองนะครับก็ได้เขียนแคปชั่นปิดท้ายนะครับบอกซึ่งกันและกันนะฮะ wedding card งานแต่งในวันนี้จะอยู่กับพวกเราไปอีก หกสิบ ปีอย่างน้อยเราจะมาทำทุกอย่างด้วยกันจากสไตล์และความสามารถของเราสองคนนะครับแล้วก็ยังมีแฮชแท็กนั่นนู่นนี่อีกมากมายเลยล่ะครับ congratulations นะครับ
และนี่คือคอนเซปต์การ์ดงานแต่งของพวกเราครับ เราใช้เวลาประมาณเดือนกว่าๆในการคิดแล้วก็วางคอนเซปต์ทั้งหมด คุยกันอยู่นาน สุดท้ายก็ได้ชื่อว่า พิภจินดา ซึ่งกันและกัน ซึ่งกันและกันสำหรับพวกเราแล้วมันคือคำที่ไปใส่ในประโยคไหน มันจะประมาณว่าคุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวแล้วนะ มันคือเจตนาที่ดีของพวกเราสองคนที่จะไปสู่เป้าหมายร่วมกัน การ์ดเนี่ยก็จะมีกลิ่นอายตามสไตล์ของคุณพิพัชรา ที่เรียบง่ายแล้วก็เก๋ๆ รวมไปถึง งานคอนเซปต์ของตัวอักษรแล้วก็ wording ต่างๆ ตามสไตล์แบบจินดาโชติ และนี่คือการ์ดงานแต่งของพวกเราทั้งสองคนครับ
ผู้ชมต้องขอโทษด้วยนะครับพิพจินดานะครับเมื่อกี้อ่านในสคริปต์เนี่ยเป็นพิพานะครับต้องขอโทษด้วยนะครับยังไงก็ congratulations นะครับผมทั้งคู่เลยนะฮะเอาละตอนนี้เรามาอีกหนึ่งคู่ที่แฮปปี้เช่นเดียวกันกับน้องมิว นิษฐานะฮะความรักมีความสุขมากนะครับครอบครัวมีความสุขเหลือเกินล่าสุดไปเที่ยวไหนเดี๋ยวเราจะไปอัปเดตให้ฟังกันครับ นี่เลยนะครับ แอบลูกสาวไปสวีทกันสองต่อสองถึงประเทศฝรั่งเศสสำหรับน้องมิว นิษฐาเผยว่านี่คือฮันนีมูนครั้งแรกนะฮะหลังจากที่แต่งงานกับไฮโซเซนมาสามปีมิวบอกว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมเพราะว่าลูกสาวก็พอรู้เรื่องแล้วที่จะพาไปฝากคุณตาคุณยายเลี้ยงครับ
เชื่อไหมคะว่าเป็นฮันนีมูนรอบแรกเลย
จริงเหรอ
จริงมันเป็น
เห็นบอกว่าเป็นการพักผ่อนจริงๆของจริง
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันมันติดค้างมาตั้งแต่คือฮันนีมูนอันเนี้ยมันแบบว่าถูกพูดคุยกันตั้งแต่ตอนแต่งงานแล้วค่ะ แล้วก็พอดีว่าตอนนั้นเราแต่งงานไปเสร็จก็มีโควงโควิด แล้วก็มีลูกอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคราวนี้มันก็เลยแบบติดค้างยาวมาแบบว่าเนิ่นนาน สามสี่ ปีอะไรอย่างเงี้ย ก็พอตอนนี้มารินเขาเริ่มแบบว่าโตเขาเริ่มแบบว่ารู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถไปฝากมารินไว้ที่บ้านคุณตาคุณยายได้อย่างแบบสบายใจอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าโอเคเหมาะสมแล้วในการที่จะไปตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สถานที่ยังเป็นเหมือนเดิมไหมครับ
ใช่ค่ะก็เป็นเป็น Southern France ค่ะก็คือเป็นที่ที่เราเหมือนแบบ คุยกันไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าอยากจะไปที่นี่เหมือนคุณแซมก็เคยไปมาแล้วแหละแล้วเขาก็บอกว่าแบบที่นี่เขาเขาไปแล้วเขาชอบเขาอยากจะพาเราไปมันก็คือพักผ่อนแบบจริงๆเลยอะค่ะมันเหมือนแบบว่าคืออย่างสมมติว่าเวลาเราเราอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบมีเรื่องลูกที่เราจะต้องพะวงต้องแบบว่าดูแลลูกคอยเล่นกับลูกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่ว่าพอเนี้ยพอเราไปกันสองคนเราเหมือนแบบอยากจะไปกินนู่นก็ไปอยากจะ ตื่นกี่โมงก็ได้อยากจะทำอะไรก็ได้อะไรเงี้ยแบบไม่ต้องคิดอะไรเผื่อเขาอะไรเงี้ยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเขาก็อยู่กับคุณตาคุณยาย happy มีความสุขดีอะไรเงี้ยเราก็เหมือนแบบไม่ต้องห่วงเขาไปเลย
สามีเปย์หนักไหมคะทริปนี้
ไม่นะเราไปพักผ่อนเลยแทบจะไม่ได้ช้อปปิ้งแบบช้อปปิ้งน้อยมากเลยเพราะว่าแบบ
เออไม่ได้ช้อปปิ้งเลย
คือแทบจะอยู่ เขาเรียกว่าเหมือนเป็นแบบเมืองติดทะเลของเขาอะไรเงี้ยค่ะก็คือไปแบบพักผ่อนไป สบายๆไปหาอะไรทานอะไรเงี้ย
เห็นไหมพอไปกันสองต่อสองแม่นักข่าวก็ต้องถามคุณผู้ชมบอกว่ามีข่าวดีเรื่องลูกคนที่สองไหมนะครับมิวเองก็บอกว่าอยากจะลุ้นเหมือนกันเพราะว่าเขาเองก็วางแผนกันไว้อยู่แล้วว่าอยากมีลูกคนที่สองแต่เรื่องเพศคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะบอกว่าอยากได้เพศอะไรคุณผู้ชมลองทายกันดูอ่ะให้ทายก่อน อย่างที่เราทราบกันลูกคนแรกเป็นผู้หญิงนะลูกสาวคุณผู้ชมคิดว่าเขาอยากได้ลูกสาวหรือว่าลูกชายลูกสาวหรือลูกชาย เขาอยากได้ ลูกสาวเหมือนเดิมครับคุณผู้ชมครับนะฮะเดี๋ยวก็ต้องมารอลุ้นกันนะว่าทริปนี้นี่จะเป็นยังไงอาจจะมีสวีทแล้วก็อาจจะมีลูกมาอีกคนหนึ่งหรือเปล่านะเดี๋ยวเราอัปเดตกันครับเอาละตอนนี้เรามาอีกหนึ่งคู่แล้วกัน นะครับคือฝ่ายชายเนี่ยเป็นนักร้อง ไต้หวันดังมากเลยทีเดียวนะครับชื่อว่าแจมเซียวนะครับ ล่าสุดนี่ขอฝ่ายหญิงแต่งงานนะครับแอบคบกันมานี่สิบกว่าปีคุณผู้ชมครับผู้หญิงคนนั้นคือใครติดตามเลยฮะ นี่เลยนะครับทำเอาแฟนๆนี่กดไลค์กดแชร์เข้าไปคอมเมนต์แสดงความยินดีกันยกใหญ่นะครับเมื่อแจมเซียวนะครับที่ถือว่าเป็นนักร้องศิลปินนักแต่งเพลงนะฮะนักแสดงหนุ่มหล่อจากไต้หวันปีนี้เขามีอายุสามสิบหกปีเขาคุกเข่าขอซัมเมอร์หลินคนนี้เนี่ยเป็นแฟนสาวรุ่นพี่คุณผู้ชมเห็นหน้าอย่างนี้คุณผู้ชมเชื่อไหม เลขห้าแล้วนะ โอ้โห และเขาซุ่มคบกันมาเนี่ยกับซัมเมอร์หลินเนี่ยนะ สิบหก ปีแล้วนะฮะ ซึ่งฝ่ายหญิงก็ say yes โดยทันทีเลยนะครับผม เพราะว่า เขาบอกว่าแจมเองเนี่ยเขามีความรู้สึกพิเศษกับผู้จัดการส่วนตัวคนนี้เนี่ยมานานแล้ว แล้วก็ดูอ่อนวัยมากๆเลยนะครับ ไม่เพียงแต่เจ้าตัวเนี่ยจะยอมเปิดเผยการแต่งงานในครั้งนี้นะครับ เพราะว่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาปิดเป็นความลับมาโดยตลอดเลยล่ะครับ นั่นก็เลยทำให้สิ่งที่เขาพูดก่อนที่จะขอเธอแต่งงานในคลิปเนี่ยนะครับทำเอาตัวเองนี่น้ำตาคลอเบ้าเหมือนกันนะครับ และก็ขอโทษซัมเมอร์หลิน เขาเรียกซัมเมอร์หลินเนี่ยนะฮะภรรยาในอนาคตเนี่ยว่ามาม่าหรือว่าแม่นั่นเองนะครับสำหรับที่ผ่านมากับการคบหาดูใจที่เก็บไว้เป็นความลับ หลายครั้งเธอต้องอยู่ดังอย่างโดดเดี่ยวนะครับ เพราะเขาไม่ได้เปิดเผยเรื่องนี้ แม้แต่กับครอบครัวหรือว่าคนที่ใกล้ชิดนะครับ ทั้งๆที่เธอเนี่ยคือ partner ที่เขาไว้ใจมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานและเรื่องชีวิตส่วนตัวด้วยนะครับแต่ว่าหลังจากนี้เขาให้คำมั่นสัญญาเลยแหละว่าทุกความทุกข์และความสุขของเธอจะมีเขาอยู่เคียงข้าง congratulation นะฮะพอเขาโพสต์เรื่องนี้ปุ๊บ คนที่เข้ามา congratulation หนึ่งคนก็คือเจโจนั่นเองครับ เพื่อนซีรุ่นพี่ฮะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Room Service News นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กันด้วยยังมีอีกหลากหลายคลิปวิดีโอเลย และถ้าหากใครไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ ติดตามพวกเราได้ผ่านทาง Facebook Fanpage True Insight ยังมีอีกหลากหลายช่องทางติดตามได้ผ่านลิงก์ใต้โพสต์นี้เลยค่ะ